โรคต้อหินตอนที่ 2 การวินิจฉัยต้อหินทำได้อย่างไร การวินิจฉัยและรักษาต้อหินตั้งแต่ระยะเริ่มแรก จะเป็นการป้องกันไม่ให้ตาบอด จักษุแพทย์จะทำการตรวจดังนี้ 1. วัดความดันลูกตา โดยค่าปกติอยู่ที่ 12-20 มิลลิเมตรประหลอด หากความดันตาสูงกว่า 21 มิลลิเมตรประหลอด แสดงว่าสูงกว่าค่าปกติ 2. การถ่ายรูปขั้วประสาทตา 3. การตรวจวัดลานสายตา โดยใช้เครื่องตรวจวัดลานสายตา เพื่อตรวจดูว่าผู้ป่วยมีอาการมองเห็นที่แคบกว่าปกติหรือไม่ 4. การดูมุมลูกตา และบางครั้งอาจจำเป็นต้องวัดความหนาของกระจกตา วิธีการรักษาต้อหิน คือการควบคุมความดันลูกตาให้เหมาะสม โดย 1. การใช้ยา มีทั้งยาหยอดลดความดันตา และยารับประทานควบคู่กับการตรวจโดยจักษุแพทย์ ซึ่งจักษุแพทย์จะช่วยปรับวิธีรักษาให้เหมาะสมตามความรุนแรงของโรค 2. การรักษาด้วยการยิงเลเซอร์ และการผ่าตัด ผู้ป่วยบางราย หรือที่ใช้ยาไม่ได้ผล ต้องใช้วิธีฉายแสงเลเซอร์หรือการผ่าตัด โดยในแต่ละกรณีขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของจักษุแพทย์ การป้องกันการเกิดต้อหินทำได้ดังนี้ 1. เข้ารับการตรวจสุขภาพตาอย่างสม่ำเสมอ 2. ใช้ยาหยอดตาตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรซื้อยาหยอดตาใช้เอง เพราะยาหยอดบางชนิด อาจทำให้ความดันลูกตาเพิ่มสูงขึ้นได้ 3. ออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามินบำรุงสายตา 4. หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากเกินไป เพราะอาจทำให้ความดันในตาเพิ่มขึ้นได้ ตอนต่อไปหมอจะพูดถึงการผ่าตัดต้อหิน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกจักษุ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือโทร 053 936 948